มารับชมกัน พับฉาก
เข้าฉาก
เข้าฉากนะครับเข้าฉาก เข้าฉากอลูมิเนียมคอมโพสิตนะครับ เดี๋ยวตัดมุมก่อน ตัดมุม ตัดมุมปุ๊บนี่ครับตัดมุมเดี๋ยวมารับชมก่อนปุ๊บ ตัดมุม เดี๋ยวตอนพับเรามารับชมดูนะครับผมมันใช้อุปกรณ์เสริมพิเศษตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้ใช่ไหมฮะ อุปกรณ์อ๋อ เดี๋ยวสาธิตให้ชมรับชมหน่อยครับ นี่นะครับสอดเข้าไป
แผ่น
นี่ครับ เพิ่มสอดเข้าไปประมาณนี้นะครับเนี่ยแล้วก็ เพิ่มให้มันสนิท แล้วก็ โอ้ ยกขึ้นนะครับเป็นอุปกรณ์ประดิษฐ์ modify เนาะ ครับ modify ไม่มีในท้องตลาด นี่ครับก็จะเข้า ลองประมาณนี้ เข้ามุมเป็นฉาก เดี๋ยวมาดูด้านข้าง
ประมาณเส้นหนึ่ง
ประมาณเส้นหนึ่งบ่ครับผม
2 เส้นบ่ครับ
อ๋อวัน2 เส้นดูด้านข้างนะครับผมด้านข้าง ต้องเข้าสนิท ปึ๊บโอ้นี่ครับ แน่นอนแน่นอน เนี่ยฝั่งนี้อีก ครับ ปึ๊บ ปึ๊บอ๋อ โอเคนะครับก็อย่า ประมาณนี้โอเคเลยครับผมแล้วก็มายิงล็อก อีกที่หนึ่ง ยิงรีเวทนะครับอ๋อนี่ครับชุดนี้จะเป็นการติดตั้ง นี่ครับทุกท่าน ตั้งนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวรับชมกันใหม่ EP ถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ